อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ พามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นยี่ห้อ Toyota Camry ครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี เบนซินนะครับ เกียร์ออโต้ รถยนต์เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับ สีขาว ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ รถยนต์ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นำมาถ่ายให้ดูกันแบบสวยๆเลยนะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เบนซิน ปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรครับที่ใช้ไป พวงมาลัยเป็นมัลติ ฟังก์ชันครับ นี่ซ้ายขวานะครับ ปุ่ม Engine Start ครับ ฝาน้ำมันเชื้อเพลิง ฝาท้ายนะครับ ปลดล็อกระบบไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ เซ็นทรัลล็อก กระจกบานสไลด์ข้างออโต้ ทั้งสี่บานนะครับ มี memory เบาะสองตำแหน่งนะครับ เบาะคู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าครับ เกียร์ออโต้ แอร์ระบบออโต้ครับ วิทยุ ภายในเป็นเบาะหนังครับ สีดำระบบไฟหน้านะครับ เปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ เบาะด้านหลังครับ เป็นเบาะหนังสีดำครับ เพดาน นี่ สวยๆเลยนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีแอร์ตอนหลังให้นะครับ ยางรถยนต์นะครับ เป็นยี่ห้อ Bridgestone สองศูนย์ห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก ครับ ยางรถยนต์เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สัปดาห์ที่ เจ็ดสิบสอง ขออภัยฮะ สัปดาห์ที่ เจ็ด นะครับ Toyota Camry ครับ สองจุดศูนย์ จี เป็นสีขาวมุกนะครับ นี่ น็อต ฝากระโปรงหน้านะครับน็อตแก้มยังไม่มีรอยขยับนะครับเดิมๆสติกเกอร์นี่ ยังอยู่ครบนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ นี่ น็อตแก้มนะครับเบ้าโช้ค คาน เดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ นี่ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับ อ่านี่ฮะเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับ รถยนต์เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเบนซินนะครับเจ้าของลำดับที่หนึ่ง ทำความสะอาดแล้วสวยเลยครับเงาเลยนะ น็อตฝาท้ายนะครับ นี่ยังไม่มีรอยแกะนะครับ นี่ครับทั้งสองฝั่งนะครับ เดิมๆยังไม่มีรอยแกะนะครับ ยาแนวนี่ เครื่องมือครับแม่แรง ยางอะไหล่ครับ ยาแนวด้านหลังนะครับนี่ รถไม่มีชนหนักนะครับเดิมๆเลย สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก นะครับติดต่อเซลปิ๊ก สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะแวะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะเส้นถนนเทพรักษ์ครับติดกับข้างธนาคารกรุงเทพ สำหรับราคานะครับรถยนต์คันนี้นะครับ เจ็ดแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะซื้อเงินสดไม่คิดแวตเพิ่มครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ